กอเอะเกะ อเอะเอะ ตอเอะเตะ บอเอะเบะ ปอเอะเปะ ขอเอะเขะ ฉอเอะเฉะ ถอเอะเถะ ชอเอะเชะ ทอเอะเทะ พอเอะเพะ ลอเอะเละ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ อ่านว่าเละเทะ อเอะเอะ ออะอะ อ่านว่าเอะอะ กอเอะเกะ กออะกะ อ่านว่าเกะกะ ฟอเอะเฟะ ฟออะฟะ อ่านว่าเฟะฟะ ตอเอะเตะ ซออะซะ อ่านว่าเตะซะ หอเอะเห หออะหะ อ่านว่าเหหะ